พาคุณมาดูแบตเตอรี่ครับเขามีด้วยกัน 2 ลูกเป็นแบบ swap นะครับแบตเตอรี่ลูกนี้นะครับมาตรฐานสากลเลยนะ number 136 นะครับเป็นแบตเตอรี่ที่เรียกว่ามีความเข้มงวดด้านความปลอดภัยนะครับซึ่งได้รับการรับรองมาตรฐานสูงสุดสำหรับยานยนต์ไฟฟ้าเลยทีเดียวฉะนั้นคุณมั่นใจได้ในเรื่องของความปลอดภัยและก็การใช้งาน วันนี้ได้เดินไปครับทาง YouTube แล้วก็ Facebook รวมถึง TikTok แอดเดินไป 55 นะครับ พาคุณมารู้จักกับรถคันนี้ครับ เป็นรถจักรยานยนต์ไฟฟ้า 100%ที่สำคัญคือแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ของคนไทยแท้ๆนะครับ ก็คือ HSEM Laser นั่นเองครับ เป็น EV เรียกว่า EV Bike เลยนะครับ ที่เน้นเรื่องความคุ้มค่าประสิทธิภาพสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน และก็ในเชิงพาณิชย์ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาขยายความว่าไอ้ที่ใช้ในชีวิตประจำวันกับเชิงพาณิชย์คืออะไร เพราะว่าคันนี้นะครับง่ายๆเลยนะครับคือสามารถคุณจะใช้งานได้เป็นปกติทุกวันเหมือนมอเตอร์ไซค์ทั่วไปนะครับและอีกอันหนึ่งคนที่ทำในเชิงพาณิชย์ก็คือพวกขี่แบบส่งของจะ Grab หรือโรบินฮูดหรืออะไรเงี้ย เอามาเช่าใช้ได้หมด คันนี้นะครับเขาไม่เน้นขายเน้นให้เช่า เนื่องจากถ้าเราซื้อในราคาเงินสดเลยนะครับ มันก็จะมีมูลค่าค่อนข้างสูง ฉะนั้นทาง HSEM นะครับเขาก็เลยทำเป็นรูปแบบในการให้เช่า เดี๋ยวเราจะมาขยายความในส่วนอื่นต่อ พร้อมกับชมรูปลักษณ์ตัวรถ และก็ตัวสมรรถนะสเปคของรถด้วย เรามาดูเรื่องดีไซน์ด้านหน้าตัวรถก่อนครับหรือภาพโดยรวมเนี่ยเรียกว่าเป็นรถที่ทันสมัยออกแบบมาเรียกว่าทันยุคสมัยจริงๆ และที่สำคัญคือรุ่นนี้นะครับทาง HSEM บอกว่าเป็นรุ่นที่เรียกว่าสุดยอดของเป็นเรือธงของค่ายเลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของสมรรถนะมอเตอร์เนี่ยให้กำลังสูงถึง 3,000 วัตต์นะ
แล้วก็สามารถทำความเร็วได้ถึง 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และการชาร์จหนึ่งครั้งนะครับ หมายความว่าแบตเตอรี่เขามี 2 ลูกแบบ swap นะ ถ้าคุณได้แบตเตอรี่เต็มๆเลยเนี่ยแล่นได้ถึง 120 กิโลเมตรนะครับ
อันนี้ก็ถือเป็นลักษณะที่เรียกว่าให้ในการใช้งานที่เรียกว่าตอบโจทย์ในการใช้งานในเมือง แล้วก็การขับขี่แบบทั่วๆไปที่ไม่ต้องการเดินทางแบบระยะไกล ตัวแบตเตอรี่ครับจะอยู่ด้านนี้อยู่ใต้เบาะนะครับ เดี๋ยวเราจะพามาดูว่าตัวแบตเตอรี่เขาดูยังไงนี่มาเลยครับมาใกล้ๆเลย เป็น swap แบบ 2 ลูกนะครับ ตัวแบตเขานี่เรียกว่าเป็นแบตที่มีมาตรฐานสากลนะเป็นของ UN
Regulation
เบอร์ที่ 136 นะครับ เป็นมาตรฐานสากลด้านความปลอดภัยสำหรับรถจักรยานยนต์หรือยานยนต์ไฟฟ้านะครับ ประเภทนี้ ฉะนั้นคุณสบายใจและได้ในเรื่องของความปลอดภัยและก็การใช้งาน รูปแบบของการใช้งานแบตเตอรี่แบบ swap นะครับหรือ swapping นี้นะครับ ก็เรียกว่าใช้ผ่านสถานีของ HSEM Power Station นั่นเอง ซึ่งมีกระจายนะครับทั่วกรุงเทพแล้วก็รวมถึงปริมณฑลด้วยทำให้คุณเนี่ยสบายใจได้เลยคือไม่ต้องรอการชาร์จ และที่สำคัญคือคุณไม่ต้องเติมน้ำมัน มาถึงปุ๊บก็ยกแบตแล้วก็สลับตัวใหม่เข้ามาแทนที่ทำให้คุณเดินทางได้รวดเร็ว และไม่เสียเวลาครับ สำหรับ Lazer รุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับตัวมอเตอร์ขับนะครับซึ่งให้สมรรถนะอย่างที่เราบอกไปแล้ว แล้วก็การดีไซน์อะไรต่างๆ เรียกว่าพร้อมใช้งานอย่างครบครัน พร้อมที่พักเท้าด้วยนะครับสำหรับในการที่จะมีผู้ซ้อน ขณะที่ดีไซน์ด้านหลังออกแบบเรียกว่าทันสมัยนะครับ เหมือนรถจักรยานยนต์แฟชั่นทั่วไปเลยนะครับ มีทั้งตัวไฟท้ายนะครับ แล้วก็ไฟที่เรียกว่าคอยแจ้งเตือนความปลอดภัยต่างๆ รวมถึงไฟเลี้ยวออกแบบมาเป็นอย่างดีครับ แล้วก็แข็งแกร่งทนทานใช้งานได้ยาวนาน มั่นใจได้ในเรื่องของประสิทธิภาพและสมรรถนะของตัวรถทั้งคันได้เลย เพราะเขารับรองมาตรฐาน HSM นี่ถือว่าเป็นบริษัทที่ให้ความมั่นใจได้นะครับในเรื่องของมาตรฐานความปลอดภัย ซึ่งผมมีโอกาสได้คุยกับผู้บริหารเขาก็บอกว่าเขาเน้นย้ำเรื่องนี้เป็นพิเศษครับ เพื่อให้คนไทยได้ใช้ รถหรือผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพสูง ก่อนที่เราจะมาคุยถึงเรื่องคุณสมบัติเด่นต้องรบกวนคุณนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่ง กด Subscribe กดติดตาม แล้วก็แชร์ไปครับ ให้คนที่สนใจรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าคันนี้ได้รับรู้ว่าการใช้งานมันง่ายเพียงใด คุณสมบัติมันเป็นไงสมรรถนะเป็นไงอ่ะล่ะครับ อย่าลืมนะครับที่ 3 ช่องทางนี้คือ 1 YouTube ดันด้นไปครับ 2 Facebook ดันด้นไปและ 3 นะครับ TikTok @ดันไป55 ครับอ่ะมาเรามาพูดถึงเรื่องของคุณสมบัติเด่นของรถคันนี้กันบ้างนะครับ ก็คืออย่างที่เราบอกดีไซน์นะครับ แล้วก็ในเรื่องของการออกแบบต่างๆ เรื่องของผลิตภัณฑ์ตัวประกอบองค์ประกอบต่างๆนะครับ ถือว่าออกแบบมาเป็นอย่างดี เน้นเรื่องความปลอดภัยนะครับสำหรับ ในเรื่องของการใช้งานนี่จะเหมาะสำหรับงานใช้ทั่วไปก็คือคนที่ต้องการความประหยัดนะครับในการใช้พลังงานเพราะว่าอะไรมันไม่ต้องเติมน้ำมัน โดยเฉพาะในกลุ่มไรเดอร์นะคุณคิดเอานะว่าคุณเนี่ยต้องขับรถเยอะขนาดไหนเพื่อที่จะหารายได้เพิ่มเติมฉะนั้นโอกาสนี้ก็จะเป็นช่องทางพิเศษสำหรับคุณไม่ว่าจะเป็นพวก EV เองก็ตาม หรือคนส่งสินค้าเองก็ตามนะครับ ก็จะได้รับเรียกว่าความคุ้มค่ามากขึ้น เนื่องจากอัตราค่าเช่าเขานี่ถูกมากเขาไม่เน้นขายครับ เริ่มต้น 180 บาท เขามีระยะการเช่าตั้งแต่ 7 วันขั้นต่ำนะครับ ไปถึง 15 วัน 30 วัน 3 เดือนครึ่งปีหรือระยะยาวเลย ยิ่งคุณเช่านานนะ คุณก็จะได้ค่าเช่าที่ถูกลง และที่สำคัญคือ ขับอย่างเดียวครับ ที่สำคัญคือเขามีฟีเจอร์นะครับให้ฟรีเลยก็คือตัวแท่นวางโทรศัพท์ ฉะนั้นพวกไรเดอร์นี่สบายมาก หรือคุณพ่อบ้านแม่บ้านที่ใช้งานประจำวันอยู่ ก็สบายมากเพราะอะไร คุณได้ความสะดวกสบายในการใช้งานและแถมยังประหยัดในเรื่องของค่าเติมน้ำมันหรือค่าเติมพลังงานด้วย เพราะว่ามันฟรีทุกอย่างเลยขับขี่อย่างเดียวเลยครับ มาดูในเรื่องของข้อดีที่น่าสนใจของตัว HSEM Laser คันนี้กันบ้างครับ 1. ประหยัดค่าใช้จ่ายด้านพลังงานอย่างชัดเจนนะครับ ไม่ต้องเติมน้ำมัน ประหยัดเงินในเรื่องของการใช้งานในระยะยาวเมื่อเทียบกับรถมอเตอร์ไซค์เครื่องยนต์สันดาปทั่วไป และที่สำคัญคือเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับ เพราะว่ามันไม่ปล่อยมลพิษหรือ PM 2.5 ออกมาเลยนะครับ และยิ่งเป็นเรื่องของระบบแบตเตอรี่ที่เปลี่ยนสลับกันนะครับ เปลี่ยนแบตเตอรี่ได้ทันทีนะครับ ตามสถานีชาร์จที่เราได้แจ้งไว้แล้วคือ HSEM Power Station ที่มีทั่วกรุง แล้วก็ตัวของ Move EVX ด้วย ซึ่งให้ความสะดวกสบายและรวดเร็วไม่ต้องรอนานครับ และอีกอันหนึ่งที่ชอบมากเลยนะครับ ก็คือในเรื่องของการขับขี่ ระยะความเร็วนี่กำลังพอดีครับ
แล้วก็สามารถทำความเร็วได้ถึง 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใช้งานได้ถึง 120 กิโลเมตร ระยะทางนะครับ ในการชาร์จเต็มทั้ง 2 ลูกเลย ซึ่งเหมาะกับการเดินทางระยะสั้น และการใช้งานทั่วไปครับ
อีกอันหนึ่งซึ่งเป็นไฮไลท์ครับ แต่ก่อนจะบอกไฮไลท์นี่รบกวนกดกระดิ่งกด Subscribe กดติดตามที่ 3 ช่องทางนี้ครับ YouTube ดั้นด้นไปครับ Facebook ดั้นด้นไปและ TikTok แอดด้นไป 55 นะครับ กดทีๆกดย้ำๆแล้วก็แชร์ไปครับ จะได้แบ่งปันความรู้ซึ่งกันและกันมาดูเรื่องบริการหลังการขายกันบ้างอันนี้ถือเป็นจุดเด่นของเขาเลยนะครับสำหรับผู้เช่า มีบริการ On-Site Service ด้วยนะ แล้วก็ Call Center ที่จะดูแลคุณตลอด 24 ชั่วโมงนะครับในบางแพ็กเกจนะครับสำหรับลูกค้าไรเดอร์นะครับ แล้วก็ยังมีรถสำรองให้ใช้ระหว่างซ่อมด้วยนะครับ ฉะนั้นจะทำให้คุณที่ใช้เรื่องประกอบธุรกิจไม่เสียโอกาสในเรื่องการทำมาหากินเลย อย่างไรก็ตามครับอีกข้อสังเกตหรือข้อพึงระวังไว้อย่างหนึ่งครับสำหรับคนที่อาจจะลังเลใจนะครับ ก็คือในเรื่องระยะทางของการขับขี่ แม้ว่าจะมีแบตเตอรี่เต็ม2ลูก
วิ่งได้ไกล 120 กิโลเมตรต่อการชาร์จ
แต่มันอาจจะแบบใช้งานจริงเนี่ยมันอาจจะมี drop บ้าง เป็นเรื่องที่เรียกว่าขึ้นอยู่กับลักษณะของการขับขี่ของแต่ละคน บางคนที่ขี่เร็วนะครับ มันก็จะทำให้พลังงานนี้หมดไปได้รวดเร็วนะครับ ฉะนั้นอันนี้อาจจะไม่ถูกใจสำหรับคนที่ต้องการเดินทางไกลๆ และอีกอันหนึ่งก็คือความเร็วสูงสุดนะครับ เขาได้ที่ 85 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่ง ความปลอดภัยในระดับ 85 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่ถือเป็นความปลอดภัยที่โอเคนะสำหรับมอเตอร์ไซค์ถือว่าเร็วมากนะ แต่ถ้าเกิดเกินจากนี้โอ้โหขึ้น100นี่คงไม่ไหวมั้งครับ อันนี้ผมก็เป็นตั้งข้อสังเกตเอาไว้ด้วยกันนะครับสำหรับในเรื่องของการลงทุนการซื้อขาดเนี่ยก็อีกอย่างหนึ่งมันก็อย่างว่าครับซื้อรถ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าถ้าซื้อสดเนี่ยมันค่อนข้างสูง แต่ผมว่าดีที่สุดก็คือไปซื้อแบบเช่าเขาเนี่ยครับสบายใจเพราะคุณไม่ต้องดูแลเลยขี่อย่างเดียวขี่ลูกเดียวเลยครับไม่ต้องสนใจเรื่องอื่น